ตั้งแต่กินกาแฟมา ร้านนี้เป็นร้านที่เสิร์ฟกาแฟได้อลังการที่สุด เอาใจใส่เล่นใหญ่ เหมือนนั่งอยู่รัชดาลัยเธียเตอร์ ถ้าตะกี้ว่าอลังการแล้วไปดูเมนูนี้เลย
เฮ้ย
สายโลหิตเขาเสิร์ฟแบบ on stage ตื่นตาตื่นใจ
มาแล้ว
เพิ่ม story ใหม่ๆในการทานกาแฟ detail สวยงามตั้งแต่ด้านหน้า จนไปถึงเมนูเครื่องดื่มและการเสิร์ฟการดื่มกาแฟที่ได้ดูโชว์ใกล้ชิดในเมนู
เป็น
special ของทางร้าน จึ้งมาก ไม่รอช้าไปดูวิธีการเสิร์ฟของแก้วนี้ที่มีชื่อว่า สายโลหิต
เออมีเสียงเมาส์อ่ะ
มาครบ acting ไดไอซ์ sound ประกอบ สำหรับใครที่อยากเพิ่ม story ในการทานกาแฟ แบบเก๋ๆ ตุ๊ดแนะนำที่นี่เลยฤดีคาเฟ่เปิดให้บริการทุกวัน เก้าโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นถนนก่อนเข้าเมืองก่อนถึงวัดท่าการร้องพระนครศรีอยุธยา
ริม จังหวัด